ก็ ปีนี้ ไม่ ก็คือปีนี้ก็คือปีที่สองของที่แซมมาอยู่ที่อังกฤษแล้วเลยครับ แต่ว่าก็คือยังแบบว่ายังคือคนส่วนใหญ่ที่มาก็จะแบบมุ่งเรียนแล้วก็มุ่งที่จะอยู่กับตัวเองอยู่กับชีวิตความเป็นอยู่ ในสังคมปัจจุบันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะลืมไปว่าเมืองไทยเป็นยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าด้วยมหาลัยของแซมเองก็คืออยู่ที่ธรรมศาสตร์ก็น้ำท่วม แล้วก็ตอนนี้น้ำก็ลด แต่ว่าก็เหมือนกับ แซมว่าหลาย ๆ เมืองก็พยายามช่วยกันบริจาคหรือว่าอะไรอย่างนี้กลับไป แต่ว่าบางทีคือถ้าเราช่วยเหลือตัวแบบช่วยตัวเองช่วย ปรับปรุงบางอย่างของตัวเองได้มันก็จะดีขึ้นนะครับ ก็เลยปีนี้คิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็ จะพยายามทำให้ North Region มีกิจกรรมที่มีประโยชน์แล้วก็ มีประโยชน์กับสังคมมากขึ้นด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ
ฝากถึงพ่อหน่อยทีนี้ ฝากถึงพ่อ สมมติว่าพ่อ สมมติพ่ออยู่ใกล้ๆเราจะพูดอะไรกับพ่อ
ก็
เคยบ่นพ่อไหม
ไม่บ่นบ่อยอยู่ครับ
บ่นบ่อย
ครับ แต่ว่าก็
เคย
พ่อไม่ค่อยมีบทบาทอะไรใน
ไม่มีบทบาท
เพราะ พ่อจะอยู่เบื้องหลังมากกว่า
ขนาดไม่มีบทบาทไม่เป็นตัวเป็นตนเลยนะ
ครับ
หมายความว่ายังไงเนี่ย
คือส่วนใหญ่จะเป็นแม่
อ๋อพ่อไม่เคยดุใช่ไหม
ดูแล ครับ
พ่อไม่ดุเลยดุพ่อแทนใช่ไหม
ไม่เคยดูด้วยครับ
เอาละพ่อเนี่ยถ้าไม่มีพ่อก็ไม่มีเรา
ครับ
ใช่ไหมงั้นแซมก็ฝากว่ายังรักพ่อใช่ไหม
ครับ ครับ
พ่อนี่หาซื้อได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นะหาซื้อได้ไม่ได้เลยพ่อมีคนเดียว ใช่ไหม
ครับ
เพื่อนเพื่อนเนี่ยหาได้ไหม
หาได้ครับ
หาได้ทุกเมืองอ้าวงั้นก็ขอบใจน้องแซมเนาะเอาปรบให้แซมหน่อย
ครับ
จาก Nottingham ต่อไปจากไหนครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับชื่อจี๊บครับจากลิเวอร์พูลครับ พอดีมาเป็นตัวแทนของ พี่ประธานครับพอดีพี่ประธาน ติดธุระทางราชการที่ลอนดอนพอดีครับก็เลย
เดี๋ยวหันหน้าไปด้านหลังด้วย หันไปมองเพื่อนๆเขา เอาหัน
วันนี้มากัน6คนครับ เพราะว่าเมื่อประมาณ2อาทิตย์ก่อนมีพี่ๆน้องๆล็อตหนึ่งที่มาที่นี่แล้วครับ อันนี้ก็ คนที่ยังไม่ได้มาก็ มาเพิ่มครับ
แล้วมีอะไรจะฝากเพื่อนๆที่อยู่ข้างนู้น นักศึกษาอยู่ห้องพระใหญ่ได้ยินไหม ทางนู้นได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหมทางนู้นน่ะได้ยินไหมห้องนู้น ได้ยินเมื่อกี้คุณจิ๊บเขาว่ายังไง
ก็คุยเรื่อง ตัวแทนที่ เริ่มจาก ลิเวอร์พูลค่ะ
ใช่ไหม แล้วยังไงอีก
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี ประจำปีค่ะ เจ้าค่ะ
แล้ว ชื่ออะไรลืมถามชื่อเรา
ฟาโรส
ชื่อฟาโรส ไม่ใช่ฟาโรนะ ฟาโรสชื่อเพราะนะ ชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมา
สมัยเรียนรอดอ
อ๋อ นี่ชื่อมีที่มาที่ไปแล้วนะ อ๋อนี่แต่ละคนนี่มีที่มาไม่ใช่ธรรมดานะรอดอนี่เรียนมานานหรือยัง
ก็ม.ปลาย3 ปี
ม.ปลาย3 ปี ตอนนี้อยู่ม.ไหนแล้วเนี่ย
ม.ลีด
ม.ลีด เห็นไหมอยู่ม.ปลายแล้วมาอยู่ม.ลีด แล้วต่อไปจะไปม.ไหนดี โอเคก็น้องที่มอลีดก็โอเคนะชื่อมอลีดมาชื่ออะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ฟาโรส
ฟาโรส แสดงว่าไกลถนนใช่ไหมเนี่ย
ถนนไหล
ว่าชื่อนี่บอกเลยว่าอยู่ไกลถนนไกลถนนลาดยางหรือว่าไกลถนนลูกรัง โอเคนะฟาโรสนะ ก็ขอบใจต่อไปน้องชื่ออะไรเมื่อกี้เนี่ยว่าต่อคุณจิ๊บเนาะ
ครับ
ฝากถึงพ่อถึงคุณพ่อนะ อันนี้เป็นวันพ่อจะพูดอะไรกับ